สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Pood Mai Keng Podcast นะคะ ก็ในวันนี้ก็มาแบบไม่ค่อยเป็นทางการเท่าไหร่เนาะ เพราะว่าเป็นซีรีส์ใหม่ที่เราตั้งชื่อขึ้นมาว่าสัพเพเหระ Podcast นะคะ ก็เป็นซีรีส์ใหม่ที่เราจะนำคำพูด บทความ ประโยค หรือว่าคำต่างๆที่เราพบเจอในชีวิตประจำวันของเราเนี่ย มาพูดคุยกัน ซึ่งก็เป็นเหมือนการคุยเล่นกันมากกว่านะคะ ก็ไม่ได้เป็นทางการเหมือน Book Review นะคะ ก็ในวันนี้ก็เป็น episode ที่หนึ่งเนาะ และหัวข้อหรือว่าคำที่เรานำมาพูดคุยกันในวันนี้เนี่ยมีชื่อว่ามิตรภาพ ซึ่งก่อนอื่นเลยเนี่ย เราอยากถามท่านผู้ฟังนะคะว่า ในชีวิตของท่านผู้ฟังตอนนี้เนี่ย มีเพื่อนที่คบกันมานานกว่า ห้า ปีหรือ สิบ ปี หรือว่าสนิทกันมากๆเนี่ย แล้วยังติดต่อกันอยู่สักกี่คนคะ หรือว่ามีเพื่อนที่บางคนเนี่ยเคยสนิทมากๆ แต่สุดท้ายนะคะก็ห่างหายกันไปโดยไม่มีใครตั้งใจให้เป็นแบบนั้นหรือเปล่า ซึ่งถ้าเป็นในเคสแรกนะคะ ที่คบกันมานานมากๆและยังติดต่อกันอยู่เนี่ย เราถือว่าคุณกับเพื่อนเนี่ยมีความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นมากๆ และมีมิตรภาพที่ดีต่อกันมาตลอด ซึ่งถือว่าดีมากๆเลยค่ะ แต่ว่าถ้าเป็นเคสที่สองที่อาจจะห่างหายไปจากเพื่อนที่สนิทกันมาก จนตอนนี้อาจจะไม่ได้ติดต่อกันแล้ว เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่ไม่แปลกเลยค่ะ เพราะว่าเราเชื่อว่าในชีวิตคนเรานะคะ เราต้องเจอเคสแบบนี้เนี่ยสักครั้งหนึ่งในชีวิตเนาะ เพราะว่าเมื่อเราเติบโตขึ้นเนี่ย สิ่งที่เราหลีกเลี่ยงไม่ได้ก็คือเราต้องเจอกับสภาพแวดล้อมใหม่ๆ คนใหม่ๆ และมิตรภาพใหม่ๆที่เข้ามา และแน่นอนค่ะ มิตรภาพเหล่านี้นะคะ บางทีอาจจะนำความแบบสดชื่น ความตื่นเต้นเข้ามาในชีวิตเรา ซึ่งเมื่อเราเจออะไรใหม่ๆ ใช่ไหมคะ เราก็มักจะตื่นเต้น มักจะเห่อสิ่งสิ่งนั้น แต่คำถามสำคัญก็คือ มิตรภาพที่เข้ามาเนี่ย มิตรภาพใหม่ๆเนี่ย ทำให้เรารู้สึกวางใจ หรือสบายใจพอที่จะเล่าหรือปรึกษาเรื่องราวสำคัญในชีวิตกับพวกเขาได้หรือเปล่า บางคนนะคะก็อาจจะโชคดีที่เจอมิตรภาพใหม่ที่จริงใจและพร้อมช่วยเหลือ แต่บางคนนะคะ ก็เจอมิตรภาพที่ดูเหมือนจะสดใส ดูเหมือนจะดี ดูเหมือนจะตื่นเต้น แต่สุดท้ายเนี่ยก็เป็นแค่เปลือกนอกค่ะ บางทีเราอาจจะต้องใส่หน้ากากเข้าหากัน เพื่อรักษาความสัมพันธ์นั้นไว้ ซึ่งเราเนี่ยก็ ตั้งคำถามกับตัวเองมากมายนะคะว่า เราเผลอทิ้งมิตรภาพเก่าที่มีคุณค่าไว้ที่ไหนหรือเปล่า แล้วเรามาเลือกมิตรภาพใหม่ที่อาจจะต้องใส่หน้ากากเข้าหากัน เรามีเรื่องเปรียบเทียบให้ท่านผู้ฟังได้นึกถึงหรือว่าเห็นภาพง่ายๆ แล้วเราขอตั้งชื่อเรื่องนี้ว่ารถแห่งมิตรภาพละกันนะคะ ก็ลองนึกถึงการขับรถนะคะ เป็นตัวแทนของการเดินทางในชีวิตละกัน แล้วคุณอาจจะมีเพื่อนสักคนหนึ่งที่รู้จักกันมานานที่คอยช่วยสอนคุณขับรถในช่วงเริ่มต้น คอยอยู่ข้างๆคุณ ให้กำลังใจคุณและช่วยคุณผ่านช่วงเวลายากลำบากที่สุดในชีวิตมาได้ และคุณให้เพื่อนคนนั้นนะคะ นั่งอยู่เบาะข้างๆคนขับหรือว่าข้างๆคุณมาตลอด แต่ในเมื่อเวลาคุณขับรถไปเรื่อยๆเนี่ย คุณก็เจอเส้นทางใหม่ๆ เจอผู้คนใหม่ๆ คุณอาจจะเชิญมิตรภาพใหม่ขึ้นมาบนรถ และคุณให้พวกเขาเนี่ยมานั่งเบาะข้างหน้าแทนเพื่อนคนเก่าของคุณ บางครั้งเนี่ยคุณอาจจะผลักเพื่อนคนนั้นให้ไปนั่งเบาะข้างหลัง หรือบางทีเนี่ยคุณอาจจะให้เพื่อนคนนั้นลงจากรถของคุณและนำมิตรภาพใหม่ๆขึ้นมาบนรถ และทิ้งเขาไว้กลางทางค่ะ เพื่อให้ในรถเนี่ยมีที่ว่างสำหรับมิตรภาพใหม่ๆที่ผ่านเข้ามาในชีวิตของคุณ จนวันหนึ่งเนี่ยคุณขับรถไปเรื่อยๆ แล้วคุณก็นึกได้ว่า คุณมีเพื่อนคนนั้นอยู่ แต่คุณหันกลับไปมองเบาะหลัง คุณก็ไม่พบเขา แล้วคุณก็พบว่าเพื่อนคนนั้นไม่ได้อยู่บนรถของคุณอีกต่อไปแล้ว เมื่อคุณย้อนกลับไป บางทีคุณก็อาจจะหาเขาไม่เจอในที่ที่คุณทิ้งเขาไว้ และคุณอาจจะขับเลยจุดที่เขาเนี่ยกลับมาหาคุณ จนไม่สามารถย้อนกลับไปหาเขาได้อีกแล้ว คำถามก็คือคุณเนี่ยกำลังให้มิตรภาพเก่าอยู่ที่ไหนในรถของคุณหรือว่าอยู่ที่ไหนในเส้นทางการเติบโตของคุณคะ ซึ่งเราก็เคยเจอเรื่องนี้กับตัวเองเหมือนกัน ซึ่งเราเองแหละที่เป็นคนทิ้งเพื่อนคนนั้นไว้กลางทาง ซึ่งเมื่อเราโตขึ้นนะคะ ก็จากมัธยมเป็นมหาวิทยาลัยเนาะ ตอนมัธยมเนี่ยก็ได้พูดคุยกับเพื่อนคนนั้น เอ่อ จริงๆอาจจะไม่ได้เยอะมากเท่าตอนขึ้นปีหนึ่ง แต่ก็พูดคุยกันบ้าง แต่พอเราขึ้นปีหนึ่งเนี่ย เหมือนเราได้ติดต่อกับเขามากขึ้น ได้คุยกับเขามากขึ้น แล้วเขาก็เป็นคนที่เหมือนคอยอยู่เคียงข้างเรามาตลอด แต่อยู่ดีๆนะคะ ก็เมื่อขึ้นปีสองปีสามเนี่ย ต่างคนก็ต่างเหมือนมีหน้าที่ของตัวเอง เพราะว่าอยู่คนละมหาวิทยาลัยด้วย และก็ต่างคนก็ต่างเหมือนงานก็เยอะขึ้นนะคะ จนกระทั่งวันหนึ่งเนี่ย ทำให้เราเนี่ยไม่ได้ติดต่อกันอีกเลย และหลังจากนั้นนะคะ ก็น่าจะสาม สองสามปีผ่านไป มันทำให้มีเหตุการณ์หนึ่งที่ทำให้เรากลับมาพูดคุยกันอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งเราก็พบว่าเขาก็ยังเป็นเพื่อนที่ดีของเราเสมอ ทุกครั้งที่คุยนะคะ ก็เหมือนได้ย้อนกลับไปสมัยที่ยังสนิทกันมากๆ ซึ่งมันเป็นความโชคดีของเราที่เราสามารถจูนกับเพื่อนกลับมาติดกันได้เหมือนเดิม แล้วเราก็สัญญากับตัวเองว่าเราจะไม่ยอมทิ้งใครไว้กลางทางอีกแล้ว แต่บางคนค่ะ อาจจะไม่ได้มีโอกาสที่ดีแบบเรา บางคนเนี่ยอาจจะทิ้งเพื่อนไว้กลางทาง แล้วก็อาจจะไม่ได้มีวันได้เจอแบบเราอีกเลย เพราะฉะนั้นนะคะ ก็อยากจะให้ท่านผู้ฟังนะคะ ตระหนักว่าการย้อนกลับไปมองมิตรภาพเก่าเนี่ย เป็นเรื่องที่สำคัญมากเหมือนกันในชีวิตของพวกเรานะคะ ก็เมื่อมิตรภาพใหม่เข้ามาเนี่ย อย่างที่เราบอกค่ะ อย่าลืมมองย้อนกลับไปดูมิตรภาพเก่าที่เคียงข้างเรามาเสมอมา บางครั้งเนี่ยการส่งข้อความง่ายๆ เช่น สบายดีไหม เป็นยังไงบ้าง หรือการโทรไปหาหรือทักทายเนี่ย ก็อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของการรื้อฟื้นมิตรภาพดีๆกลับมาก็ได้ และคุณอาจจะได้พบว่ามิตรภาพเหล่านั้นนะคะ ยังไม่หายไปไหนเลย และในสมัยนี้นะคะ โซเชียลมีเดียก็มีมากมายหลายช่องทางเลย ไม่ว่าจะเป็น ไอ จี Facebook ไลน์ ซึ่งเราสามารถจะทักทายผ่านสตอรี่ของ ไอ จี หรือ Facebook ก็ได้ ส่งข้อความทาง ดี เอ็ม Message ก็ได้ หรือในเทศกาลต่างๆเนี่ย เราอาจจะไปสวัสดีปีใหม่ Happy New Year หรือว่าสุขสันต์วันเกิดเขาก็ได้ มันเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆค่ะ ที่อาจจะเสียเวลาของเราแค่ไม่ถึงห้าวิเลย แต่สิ่งเหล่านี้นะคะ อาจจะเป็นสะพานที่นำคุณกลับมาหามิตรภาพเก่าที่คุณคิดถึงได้นะคะ มิตรภาพนะคะ ก็เปรียบเสมือนรากฐานของต้นไม้ที่ช่วยให้เราใช้ชีวิตเติบโตได้อย่างดี ในวันที่ชีวิตของเรานะคะ ก้าวหน้าเนี่ย เราก็อย่าลืมรากฐานที่ทำให้คุณเนี่ยยืนหยัดมาจนถึงทุกวันนี้นะคะ เพราะบางครั้งการส่งข้อความหรือทักทายกันเล็กๆเนี่ย อาจจะนำมาซึ่งมิตรภาพที่ยิ่งใหญ่กลับคืนมาก็ได้ และก่อนจะจากกันไปนะคะ เราขอฝากประโยคประโยคหนึ่งที่เราอยากให้ทุกคนเนี่ยได้จำไว้เลยก็คือ เมื่อมิตรภาพใหม่เข้ามา อย่าลืมคุณค่าของมิตรภาพเก่าที่เคียงข้างเรามาเสมอ และหวังว่าวันนี้นะคะ พอดแคสต์ สัพเพเหระ จะทำให้คุณมองกลับไปหามิตรภาพเก่าที่เคยมีความหมาย และอาจจะลองส่งข้อความสั้นๆ ไปหาใครบางคนที่คุณไม่ได้คุยด้วยมานานก็ได้ บางทีนะคะ เขาอาจจะกำลังคิดถึงคุณอยู่เหมือนกันค่ะ ก็สำหรับพอดแคสต์ในวันนี้นะคะ ก็ต้องขอจบลงเพียงเท่านี้ แล้วก็ไว้เจอกันใน episode หน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ